อยากรู้ไหมว่ากระเป๋าพวกนี้เขาทำกันยังไง ซึ่งกระเป๋าตรงเนี้ยเป็นกระเป๋าที่สานมาจากวัสดุธรรมชาติ แล้วก็เอามาย้อมสีต่างๆ วันนี้ Sararif จะพาทุกคนนะครับมาที่หมู่บ้านทำมาค้าขายนะครับ เป็นหมู่บ้านที่ผลิตกระเป๋าจากเตยปาหนันอยู่จังหวัดตรังนี่เอง ซึ่งขั้นตอนแรกก็จะต้องเอาใบของเตยปาหนันตรงนี้แหละ มาทำการตัดตัวหนามก่อน ซึ่งวิธีการตัดหนามอ่ะเขาเองก็จะตัดข้างๆเนาะมันจะมีหนามข้างๆ ซึ่งตัวเตยที่ตัดหนามไปเรียบร้อยอ่ะเขาเองก็จะทำการย้อมสีมันก็จะเป็นเส้นๆลักษณะแบบนี้เนาะซึ่งตัวย้อมสีที่เสร็จเรียบร้อยอ่ะเขาเองก็จะเอามาถักเป็นกระเป๋าหรือว่าเป็นพรมต่างๆ ซึ่งตัวเนี้ยมันก็สามารถที่จะทำได้หลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า ไม่ว่าจะเป็นพรม ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงต่างๆ แล้วก็หลังจากที่ Sararif ได้สอนการตลาดกับชาวบ้านกันแล้ว ทางชาวบ้านเองก็จะเอากับข้าวมาให้รับประทานด้วยกันนะครับ ซึ่งเนี่ยก็จะเป็นภาพของทางชุมชนที่เขาอ่ะผลิตกระเป๋าอะไรต่างๆนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากจะได้สินค้าตัวนี้ก็ลองติดต่อกันมาได้นะครับ